วิธีพากย์เสียงของเราลงในคลิปทำใน เฟสบุ๊ค ง่ายๆ แตะที่แอป เฟสบุ๊ค ตรงคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แตะที่ไอคอนรูปภาพ เลือกวิดีโอหรือคลิปที่เราต้องการพากย์เสียงครับ สังเกตตรงนี้ให้เราแตะแก้ไข แตะเสียงที่เป็นรูปไอคอนดนตรี เราสามารถปรับลดเสียงที่มากับคลิปได้ตรงนี้นะครับ หรือเราสามารถเพิ่มเพลงได้ ตัวอย่างในคลิปจะใส่พากย์เสียงให้เราแตะเพิ่ม วอยซ์โอเวอร์ เลื่อนตัวตำแหน่งไปช่วงวิดีโอที่จะพากย์เสียง กดค้างตรงนี้เพื่อพากย์เสียงใส่คลิป พากย์เสร็จให้ปล่อย ให้เราทำพากย์เสียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถพากย์เสียงหรือบันทึกเสียงได้ทุกตำแหน่งของคลิปนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราต้องการลบเสียงที่เราพากย์ให้เลื่อนตัวตำแหน่งไปยังตำแหน่งเสียงที่จะลบ แล้วแตะยกเลิก แตะลบ เสร็จแล้วให้เราแตะเรียบร้อย แตะถัดไป ใส่ข้อความอธิบายวิดีโอแล้วแตะถัดไป ขั้นตอนสุดท้ายแตะโพสต์ทำง่ายๆ กดติดตาม ไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ